นาน นาน ซ้ำๆเดิมๆอีกแล้ว นานเกมปีกนกแล้วเฮ้ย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 เกมปีกนกเกมปีกนก โอเคผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ EXD Gamer นะครับเฮ้ย โอเคผมวันนี้มันก็มี กิจกรรมเกงปีกนกเนาะเพกาซัสมานะครับผม แล้วก็ เกงปีกนกไม่ใช่เกงปีกนกสีฟ้านะผมเป็นนกสีแดงเว้ยเป็นนกใหม่นะคุณดูโอเคแต่ก่อนที่ไปสุ่มนะฮะวันนี้เดี๋ยวพี่ขอไปดูกิจกรรมนี้ก่อน top up นะผมเติม99เพชรนะผมได้ skin เป็ดน้อยนะผมเท่อะบอกเลยแต่พี่ยังไม่เติม <laughs> แล้วก็กิจกรรมนี้นะผมเป็นกิจกรรมนี่นะผมเป็นแฟชั่น ล้ำยุคแห่งจักรวาลนะฮะกล่องละ25เอาเหมือนกันนะผมใครยังไม่เติมก็สามารถมาเติมกันได้หัวนี้มี คนใส่เยอะนะชุดนี้นะผม เป็นชุดผู้หญิงเห็นเขาใส่ลายเยอะมากดีสวยๆทั้งนั้นเลยนะผม ใครเดี๋ยวไปดู top up กันดีกว่าไม่ใช่ top up ดิเพกาซัสกับเกงปีกนก นี่เลยเกงปีกนกทรงพลังติดปีกบินได้จริงเหรอนี่มันมาในของวงล้อแล้ว สุ่ม40 ครั้งก็ได้กระเป๋าแล้วก็20 ครั้งก็ได้ diamond นะผมแล้วก็สุ่ม10 ครั้งได้ตัวปืนนะผม มันมีสิทธิ์ได้รับเพชรคืนด้วยนะ แล้วก็นี้ก็เพกาซัสกับเกมปีกนกนะผม โอเคก็ถือว่า10 ครั้งก็180เพชรนะผม ไปครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเสียเวลา10 ครั้งแรกก็ได้นี้มานะฮะ มันได้ไม่มันน่าจะได้ง่ายอยู่มั้งถ้าได้เพชร99เอ้ย999นี่คือ ต่อยอดเลยนะนี่99เพชรมา99เพชรมาก็พลาดมาก็ถือว่าหมดไปเยอะถือว่าหมดแต่นี้ก็หมดไปเยอะเลยนะ ยังหมดไปเยอะยังหมดไปเยอะถ้าได้99เพชรมา พี่ก็ไม่ข้ามแล้วกันขอดูไปยาวๆมันลุ้นดีนะผมนี่เวลาไม่ได้ไม่ต้องกดดูหรอก ไปครับครั้งที่2 20 40เพชรละนะผม สี่เพชรละสี่เพชรละสี่เพชรละ สี่เพชรละสี่เพชรละสี่เพชรละ 40เพชรละ40เพชรมันได้ยากผมว่าได้ drop ยากแน่เลยจริงๆนะผมว่าน่าจะ drop ยากเว้ย ดูจากไอ้กรอบสีเหลืองน่าจะ drop ยาก drop ยากชัวร์ drop ยากชัวร์มากล่องไอ้ drop แบบนี้ นาน40เอ้ยที่ไหน30 30 30แล้ว ยาวๆไปครับผมมันไม่มีกล่องบัตรเด้อมันฉลาดเนาะมันไม่มีบัตรแอนให้บัตรอะไรว่าบัตรสุ่มอะบัตรแบบนี้ มันไม่มีให้ไม่ผ่านี่ไงมีนี่หว่า ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เพิ่ม rate ทีละ50ผมว่านะมันไม่ต่างกันหรอกเพิ่ม rate อะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเดี๋ยวค่อยเอานี้อีกครั้งหนึ่งแล้วไปสิเดี๋ยวพี่ค่อยไปเพิ่ม rate สักหนึ่งครั้งนะครับผม ลองกดดูแบบเพิ่ม rate ดู เพิ่ม rate แบบ150 150มันก็ไม่ต่าง จริง ของศพอะ SK ของศพ เพิ่ม rate ได้999มานี่คือ ยิ้มเลยนะ <laughs> มันได้99เพชรมาไอ้999ไม่ใช่99เพชร999โอ้โหเยอะมาก ลองดู ลองดู น่านเพิ่ม rate เพิ่ม rate ไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกันเลยไม่ต่างกันเลยเพิ่ม rate โอ้โหบอกเลยว่าเกลือ จริง สุ่มไม่ได้ราคา1,000เพชร ก็ไปประมาณ 2,000 เพชรเลยนะ 2,000 เพชรนี่คือถ้าไม่ได้นี่ไม่รู้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะผม ถ้าไม่ได้คือแบบเกลือมาก นาน ไปก่อนดีกว่านะครับไปก่อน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  ไป 2,000 เพชรนะเว้ย 2,000 เพชรนะถ้าหมด600เพชรนี่คือหมดเลย2,000 เพชร เพกาซัสเพกาซัส มันล็อกผมว่ามันน่าจะล็อก2,000 เพชร นาน นาน ซ้ำๆเดิมๆอีกแล้ว นานเกมปีดอกแล้วเฮ้ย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 เกมปีดอกเกมปีดอก โอ้ได้มาแล้วครับผม ตกลงไป โอเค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 ขาดแค่เพกาซัสอย่างเดียว พิซิต้าพิซิต้าตอนนี้พี่หมดไปประมาณ 1,500 ป่าวะ ไม่รู้ว่ะ เพกาซัสที่พี่สุ่มไว้หมดหา400นะฮะ นาน ที่เป็นนกแต่เป็นขี้นกย้อมแมวเว้ยเป็นนกสีแดงแต่มันก็สวยอยู่แหละเป็นนกสีแดงอะนะครับผม ตอนนี้ลุ้นมากลุ้นมาก ลง99เถอะลง99เพชรเถอะ ไป งั้นผมว่า rate drop เกงอ่ะ มันน่าจะได้ง่ายกว่าไอ้นี้เว้ย น่าจะได้ง่ายกว่านี้ นะครับผม น่าจะได้ง่ายกว่าไอ้ เพกาซัสอะ นาน99เพชรมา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  หรือว่าคนอื่นนะหรือว่าคนอื่นที่ได้เยอะเยอะได้ไวกว่าผมก็น่าจะไม่รู้เหมือนกัน rate มันน่าจะเท่ากันนั่นแหละ โอ้โห หมดไปโคตรเยอะ เยอะจริงๆกับคนอย่างเธอ ขอเถอะอีก5อีกอ่ะเพชรไม่พอ โอ้ย น่า เดี๋ยวแป๊บนึงคนดูเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแป๊บนึงโอเคครับมาละไปครับผมส่งกันต่อ ขอเตอร์ มันสวยนะมา นี่99นึกว่า9 9 9 9 9 9ไอเวน เจหมด แต่99เฉย โอ้โห เลทที่เท่ากันเลยเนาะสามอันนี้ อยากได้99เว้ยอยากได้9 9 9 9 9 9 9 9 9ไปครั้งไป 4,900เลยนะฮะ โคตรเร็วอะไหลเหมือนสายน้ำเลยเดี๋ยวนะถ้าหมด 4,000 นี่คือ5 6เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้พี่มีอยู่เท่าไหร่นี่วะ พี่มีอยู่ 6,000 นี่วะ จริง 6,000 ตอนนี้หมดไปแค่1,000 เองเหรอ เออว่ะพี่มี 6,000 นี่วะ ไม่รู้อะจำไม่ได้ หรือว่าตอนนี้หมดไปแค่พันเพชรเองวะขอดูแป๊บนึงนะครับโอเคพี่ดูมาแล้วพี่มีอยู่ 6,600 6,600 6,600 ตอนนี้ก็หมดแค่1,700ยังไม่ถึง 2,000 ไปให้ถึง 2,000 เลยไป ถ้าไม่ได้ก็คือไม่รู้จะพูดยังไงละนะผม 2,000 เพชรนะครับ ก็ได้มาเมื่อกี้ได้อะไรวะผมยังไม่ทันได้ดูเลยเมื่อกี้ ไอ้ของ skin ปืนมา skin ปืน โอเค โอเคตัว ไม่ได้เนาะได้ยากมากนะคุณเนาะ ไปครับ ยาวๆไปนะครับ นะครับนะครับนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง 6,000 เว้ยยังไม่ถึง 6,000 เพชรเอ้ยยังไม่ถึง 2,000 เพชร 6,000 ที่ไหนล่ะ99 นี่ก็คือได้ยากมาก โอ้โห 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 อีกครั้งหนึ่งไม่สุ่มละ ช่างมัน เฮ้ย999ว่าอยู่ทำไมเพชรมันลดน้อยนั่น99 2ครั้ง อันนี้ก็คุ้มอยู่คุ้มอยู่ได้มา99ได้มา200เพชรสุ่มไป800 880 800 บาทเลยอะ ป้าม นี่992ครั้ง อีกครั้งนึงดีกว่า <laughs> มันเหมือนกับการเล่นนั้นด้วยนะเอาจริงๆนะเดี๋ยวมันเหลือ151ด้วยเดี๋ยวพี่ไปสุ่มแบบพิเศษดีกว่าน่าน99ไปแล้ว หลังๆนี่คือเพชรกินน้อยมาก99มาเยอะมาก นะครับผม โอ้โห เพกาซัสกูออกแย่ชิบหายเว้ย50ไป โอ้มันเหมือนล็อกเดิมนะเมื่อกี้ก็ตรงนี้นะไปให้หมด 4,000 เลยไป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  เปลี่ยนแอนิเมชันนี้ นะ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ดูนี่ว่า โอเคครั้งนี้แหละ ไม่สุ่มแล้วเพราะเลขมันสวยแล้ว 4,200 ก็ เกมนกซ้ำ <sighs> ไม่ดีใจแล้วผมได้ซ้ำ2ครั้ง ไปดูกันว่าตั๋วได้กี่ใบ เพกาซัสเดี๋ยวค่อยมาสุ่มหลังไมค์แล้วกันนะผมไป ไปครับ นี่ บอกเลยว่าเท่ เท่มาก งั้นเลดปีกนกออกง่ายกว่าดิใช่ปะ แป๊บนึงเพื่อน แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะผมก่อนที่ไปดูนะ กิจกรรมนี่นะผม เป็นกิจกรรม ชุดนินจาเนาะ ยังไม่ส่งกันมาส่งกันได้นะจ๊ะ โอเคครับผม เดี๋ยวขอไปดูกล่องก่อน กล่องโอ้โหได้มาเยอะมากมันต้องมีถาวรบ้างแหละถ้าไม่มีถาวรเลยนี่คือใจร้ายเกิน นะฮะ นี่ <coughs> ขา98มาละหนึ่งกระบอก อีกกระบอกโอ้โหไม่มี สามกระบอกต้องมีเว้ย <gasps> โอ้ my gosh แล้วก็มาดูที่เก นี่ มันตัดกับชุดสีแดงนะเกงปีกนกมันใส่กับเสื้อสีแดงได้เว้ย เดี๋ยวดูเสื้อไหนก็ได้ชุดสีแดงดูดิ <laughs> หุ่นกระบอก เข้ากันเลยมีแบบตึ๊ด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  มีอะไรไหนวะ พี่ไม่ได้ใส่หรอกจริงๆนะครับไม่ชอบใส่ นั่น เท่นะใส่แบบนี้ เทยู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  ทอยชนก็ใส่ได้ นี่ ไหนอีกอะ ใส่รอยสักก่อนดีกว่า โอเค แล้วก็ไปดูเพกาซัสนะครับผมเพกาซัสเมื่อกี้ เพกาซัสแต่พี่ยังไม่ได้แหละนี่นะฮะ skin ปีกมันกว้างมากนะผมแต่พี่น่าจะต้องสุ่มให้ได้แหละ เพราะเพกาซัสมันอยู่ใน เอ้ยแต่มันไม่ใช่ของ rare นี่หว่า เออว่ะค่อยว่ากันข้างหน้าแล้วกันแต่มันก็มีสิทธิ์มานะมีสิทธิ์กลับมา เมื่อกี้พี่ได้คาอยู่ไหนวะ สนใจไป เพกาซัสมันอยู่ในนี่นะฮะคอลเลกชัน แล้วก็ ไอบอร์ด นี่มันอยู่ในยานเว้ยนะผมเป็นขี่ม้าเท่แต่มันเท่มากบอกเลย นะครับผม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมตอนนี้ พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน
Time to slice and dice. Time to slice and dice.
บ๊ายบายคร
Time to slice and dice.
ับ